ทุกคนครับ คือเขาอัปเดตมาครับ เขาไม่บอกใครด้วยนะ อัปเดตมา Discord ก็เหมือนจะไม่บอกด้วย หน้าเว็บก็ไม่เปลี่ยน ตอนนี้อีเวนต์คลาสสิกเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ เอาอีเวนต์ออกไปแล้ว ในขณะเดียวกันมีสิ่งหนึ่งเพิ่มเข้ามาฮะ นี่คือ Monster Truck is huge มันใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆ ล้อเบอเริ่มเลย โอ้โห Monster Truck ทำไมล้อต้องใหญ่ขนาดนี้ และที่แน่นอน เข้ามาพร้อมด้วย Robux 2,000 Robux ผมจำราคาก่อนหน้าไม่ได้ อันนี้สูงสุดหรือเปล่า 2,000 Robux นะฮะ มี 10,000 คันเหมือนเดิม อัปเดตมาพร้อมบั๊กแน่นอน ครับผม 2,000 Robux ฮะ เสาร์อาทิตย์นี้จะมีอัปเดตหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วคืออัปเดตคู่กัน 2 อันนะฮะ อัปเดตใหม่แล้วก็อีเวนต์คลาสสิก Monster Truck เอาสีดั้งเดิมก่อนเลย สีเดิมก่อน เป็นระดับ Legendary เครื่องบินล่ะ เครื่องบินก็ Legendary อันนี้ก็ Legendary Legendary เริ่มเยอะแฮะ โอเค Legendary นะฮะ รถสูงมาก รถใหญ่มาก เอามาลองดู ผมว่ามันต้องปวดหัวแน่นอน อ๋อ ล้อถอดไม่ได้เหรอ เอาไปใส่คันอื่นไม่ได้ โอ้ว่าจะลองสักหน่อย <laughs> ล้อคือแบบ คือต้องปีนล้อขึ้นมานั่งอะ่ะ เครื่องใส่ตรงนี้ อย่าบอกว่าเครื่องธรรมดาอีกนะ รถ Robux มันควรจะแบบเครื่องดีๆหน่อย โอ้ เครื่องธรรมดา4ลิตร เครื่องแล้วก็หม้อน้ำมี oil ด้วยแฮะ เฮ้ยทำไมแถม3อย่างเลย ปกติแถมแค่อย่างเดียวหรือไม่แถมเลยนะฮะ รอบนี้แถม3อย่าง อันนี้คืออะไร อันนี้คือฝาหลังใช่ไหมกระโปรงหลัง ผมว่านะพายุพัดไม่ได้แน่นอนคันนี้ พายุทำอะไรไม่ได้ ซอมบี้ก็ทำอะไรไม่ได้อ้าวหมู่บ้านนี้ไง Ghost Town ถ้าไปถึงอะนะ ดูก่อนว่ากินน้ำมันหรือเปล่า ผมว่ากินหนักเลยแหละคันนี้ เติมไป รถปีศาจไปบุกเมืองปีศาจ การที่แถม water และ oil มาด้วยมันแปลกมากๆ มันทำให้ผมรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ อันนี้ฝากระโปรงหน้า ต้องปีนขึ้นไปปิดนะฮะ ไม่ถึงครับ โอเค 18 ลิตร เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ไปเก็บ แปะไว้ข้างบน อันนี้คืออะไรเนี่ยตรงนี้ เปิดได้ไหมกดอะไรไม่ได้เลยนะฮะ กดได้แค่ที่ประตูกับเครื่อง เข้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ของจริงที่เขาขึ้นยังไง โอ้มันปีนยากมาก อ่ะ ตรงนี้แล้วก็นั่ง โอเคครับ โอ้ลำบาก สตาร์ทมา โอ้นี่ยังไม่ได้กดเลยนะ รถน่าจะแรง ออกตัวเองด้วย เข็มไมล์โอ้โห200กว่าแล้วเหรอ พูดเป็นเล่น มันยัง <laughs> ผมว่าเข็มไมล์มันไม่ตรงนะ300นี่คือ300เหรือเนี่ยแต่ control ง่ายอยู่นะ control ไม่ยาก 300 กว่าฮะ400น่าจะได้บังคับง่ายบังคับง่าย control ง่าย ไม่ลื่นไม่ลื่น ตามที่เราแบบ control เลยโอ้กลับมาที่ศูนย์แล้วครับ400ได้ฮะประมาณ400โอ้เริ่มพอเร็วๆเริ่มมีอาการเกือบคว่ำเมื่อกี้ ต้องมาดูว่าหงายได้หรือเปล่าหงายเองไหมหงายเองไหมไม่คว่ำด้วยโอ้โห คว่ำแล้ว คว่ำแล้วกลับมาเหมือนเดิมขี่ได้ต่อขับได้ต่อและนี่คือล้อ รถหงายเองได้ครับแต่ว่า นี่คือล้อ จะมีสักครั้งไหมที่อัปเดตมาแล้ว มันใช้งานได้ดีๆ โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่น่าจะมี การันตีเลยว่านี่คือเกมแท้แน่นอน แล้วล้อหลังก็หมุนนะฮะ เหมือนจะหลุดเหมือนกัน นี่คือความน่าอัศจรรย์ของ a dusty trip เมื่อกี้เราเติมมา18 ลิตรกินไป2 ลิตรใช่ไหม ได้อยู่ได้อยู่ส่วนอันนี้ ดูได้ไหม กินน้ำไป 0.5 ลิตร ก็พอได้นะเครื่องหายไปอะไร หายไปนิดเดียวเฮ้ยใช้ได้ อยู่มันจะข้ามสะพานได้ไหมเนี่ย คือล้อใหญ่ก็จริงนะแต่ว่าช่องระหว่างตรงนี้มันพอดีไหมหรือเปล่าอ่ะคราวนี้เราจะไปแบบ ไม่ประมาทไปแบบปลอดภัยเนี่ยมันไปช้านะ แต่ speed มัน200กว่าแล้วอ่ะ ผมว่ามันไม่ตรงแน่เลยดูฮะดูเสาไฟครับ เสาไฟยังแบบไปไม่ถึงไหนเลย แวมไพร์มาฮะแวมไพร์สักหน่อยสักหน่อย มีปืนไหมเนี่ย มา แวมไพร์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 หายไปเลย เครื่องแวมไพร์ กับ monster truck ปีศาจเจอปีศาจ ถอดน้ำมันไม่น่าจะได้เครื่องนี้ใช่ไหม มันไม่ไหล 16.6 ลิตร เทน้ำมันไม่ได้ถ้าจะใช้ V8 ก็ต้องสั่ง supply เท่านั้นนะฮะเพราะว่าต้องเติมดีเซลตั้งแต่แรก ไม่น่าจะเทได้ เอ๊ะ เครื่องแวมไพร์ช้าครับ ได้แค่240อ๋อโอเคครับ300กว่าโอเคเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันขึ้นเนินรถขึ้นเนินเมื่อกี้อย่าไปเร็วเกินอย่าไปเร็วเกิน ตกใจหมด โอ้อีกแล้ว <laughs> ปิดเสียงได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย รถจะปลิวไหมโอ้โหพายุมาแบบรถช้ามากฮะ มาเลยพายุ ยังจะแกว่งอีกเหรอ <laughs> ยังจะแกว่งอีกเลยเนี่ย นี่รถปีศาจนะเฮ้ยมืดแล้วฮะแป๊บเดียว มาถึงสะพานพอดีขอผ่านสะพานก่อนแล้วกัน แก๊สไม่ต้องเติม <laughs> ผมว่าอาจจะไม่ได้อ๋อตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ โอเคเฮ้ยเขาปรับใหม่เหรอ อ๋อมีไม้เพิ่มขึ้นนี่ มีไม้เพิ่มขึ้นเขาปรับใหม่ เอาไม้มาตั้งเยอะขึ้น อ๋อโอเค ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย หรือว่าเพื่อคันนี้โดยเฉพาะ เมื่อก่อนไม่มีอันนี้3อันจะไหวไหม <laughs> ไม่ตรงไม้แต่ผ่านมาได้ โอเค รถปีศาจเจอกับโจร รถจะรอดหรือไม่ ไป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 อย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกิน อือฮึ อือฮึอ่าฮะ อย่าขวางสิพี่พี่อย่าขวางพี่ โอ้โหเหยียบทำไมพี่แข็งแกร่งขนาดนี้ <laughs> เหยียบกระเด็น เหยียบกระเด็นเลย อือฮึ โอเค ผ่านกองโจรมาได้ 10,000 เมตรยังไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเลยนะอ๋อเติมแก๊สเติมแก๊ส ขึ้นเนินเยอะมากเลยฮะ รถเร่งไม่ไปครับ แต่นี่คือปีศาจ พลังของปีศาจ ดีไม่มาเป็นสุ่มแบบเฮลิคอปเตอร์นะ แบบนั้นเซ็งมาก หมดไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ 14,000 แล้ว 14,000 แล้วเฮ้ยอย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกินอย่าเร็วเกิน ไม่เจอทอร์นาโดเลย เสียดาย อยากเจอไม่มา จะได้มาดูว่าใครจะชนะ คือรถปกติเนี่ยปิวได้นะฮะทอร์นาโดโดนมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้คือชนใช่ไหม เอาแล้วอันนี้จะไปได้ไหมเนี่ย ชนป้ายฮะ <laughs> ข้างหน้าจะไปรอดไหม ไม่รู้ล่ะ เติมก่อนเติมก่อนเติมแก๊สก่อน แก๊สเหลืออะไร18โอ้ยแก๊สชิวๆเลยฮะ แก๊สสบายมาก โอ้น้ำมันเครื่องก็เหลือ oil ก็เหลือ water ก็เหลือ มันจะติดไหม ไม่ติด ไม่ติด <laughs> โอ้โห ต้องมุดผ่านอุโมงค์มา โอ้พี่อัปเดตมาพี่ได้ลองก่อนไหมเนี่ย โอ้ยังรอดมาได้โชคดีมากโอเค อ่ะแวะ radio tower หน่อยเผื่อมีของ พวก Raygun อะไรพวกนี้ มีกระสุนมีกระเทียมมี rocket อันนี้คืออะไรครับ แป๊บหนึ่งฮะ มันคือระเบิดครับ แป๊บหนึ่งครับเฮ้ยทอร์นาโดมาทอร์นาโดมา มันคือระเบิดครับ เราจะยังไม่ใช้เราจะเก็บไว้ เก็บได้ไหม เก็บได้ครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้ามาลองดูระเบิด ยังไม่ใช้ก่อน เราจะยังไม่ใช้ก่อน เรากำลังไปหานาย อย่าเพิ่งหมด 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 <laughs> นายแพ้เราแล้วเจ้าทอร์นาโด ชิวๆครับขับเข้าไปชิวๆเลย เรียกว่ารอดทั้งคนทั้งรถเฮ้ยแต่เลี้ยวยากอยู่นะ มันมีแรงต้านหน่อยๆ นี่คือพลังของปีศาจนะฮะ สามารถสู้กับทอร์นาโดได้ ไม่สะทกสะท้าน มาละฮะ Ghost Town และปีศาจ ฝ่าเข้าไป ชนให้หมดชนให้หมดชนให้หมด ชนให้หมด ชนให้หมดนั่นอะไรนั่นคือ <laughs> นั่นคือ โอ้ เออลอยได้เราลอยได้เราลอยได้ด้วยพลังปีศาจเฮ้ยล่วงอยู่ล่วงอยู่ล่วงอยู่ ล่วงอยู่อ๋อล้อเบี้ยว ล้อเบี้ยว โอ้โหเด้งมาไกลเลยฮะ ล้อดันเบี้ยวอีก นู่นอะไรนู่นคืออะไร <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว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 คาวบอยมาจากไหน นั่นคือซอมบี้ที่ต่อตัวกันนะฮะ มีปืน Raygun มีปืน Raygun เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงปรับปืนก่อนปรับปืนก่อน ปืน เฮ้ยวันนี้เจอของโอ้โหแล้วเดินเร็วด้วย โอ้โหเฮ้ยเจ็บปีนขึ้นมาสิเฮ้ย reload ไม่โดน ไม่โดน โอ้ยปีศาจ ไม่น่าจะรอดผม ไม่น่าจะรอด โอเค กระสุนจำกัดด้วยอ่ะ เก็บไว้ก่อนได้ไหม แปะรถไว้ก่อน อ่ะให้ซอมบี้กินก็ได้มา ซอมบี้มากินมา อ่ะเดี๋ยว respawn ใหม่ โอเค ครับผมเจอปืน Raygun ครับแต่ว่า สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยเลย <laughs> สิ่งที่ตามหามานานก็เจอจนได้ เฮ้ย เฮ้ยชุบชีวิตสิ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปืน Raygun ปืน เหล็ก มันทำไมไม่ชุบชีวิตให้ ปืน เหล็กกัน ปืน Raygun โอ้โหเกม ครับผมนี่คือชีวิตกลางทะเลทรายของผมครับ ปืน Raygun อยู่ข้างๆผมไม่สามารถชุบชีวิตตัวเองได้ ถึงแม้ว่าจะกดด้วย Robux เมื่อกี้ปืน Raygun อยู่ตรงนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ